วันนี้นะครับผมก็จะมา ซื้อ ขนมกับพี่ไอติมในงบ
20 บาทได้
20 บาท ร้านแรกนะครับ
ชามารีเหรอ
ร้านผมเอง
โอ้ my god
โปรโมทร้านนิดนึงนะ
ชามารีอร่อยไหมพี่
อร่อยทุกอย่างเลยพี่ร้านเนี้ย
อ่ะลองก็ได้อ่ะ
นี่เรามีเมนูให้เลือก อร่อยอร่อยที่สุดเลย นี่เราพี่ไอติมของเรา ที่ไปแสดงโขนเมื่อตะกี้นี้นะ นี่ล่ะ วันเดียวสามวิดีโอเลย อย่าลืมไปกดติดตามช่องที่เขาด้วยนะครับชื่อ ยักษ์น้อยไอติม
ยักษ์น้อย โอ้ย ดีลาเขย่าก็ไม่ธรรมดาแล้วอร่อยแน่นอน
ใช่เขย่า มีไข่มุกให้เลือกด้วยนะครับผมมี
อร่อย
เยลลี่ไข่มุกครับไข่มุกต้นตำรับ แล้วก็ต่างๆนี่ครับ อร่อยมาก
นะโมให้ตังค์ผมด้วย ที่ผมจ่ายไปนะโมให้ตังค์ผมครับ
ไม่ใช่เราทำ
ครับไม่ต้องใส่ถุงก็ได้
มีเมนูให้เลือกเต็มเลยนะครับผม30 บาท 30บาท 30 บาท
ลองชิมกันเลยนะครับ ลองชิมกันเลย
5 3 5 3 5 3 5 30 30
ลองชิมกันเลยนะครับ
ครับ โอ้โหเป็นไงรสชาติ
อร่อย
โอเค โอเคนะครับผมต่อไปพี่ได้ตังค์ทอนหรือเปล่า
20 บาทอัน
อ๋อ
นี้งบ20 บาทนะครับผม
ใช่ต่อไปตาผมนะครับป่ะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีอ่ะ
อร่อยมากเลยนะทุกคนมาซื้อได้ที่โลตัสป่านะครับ
ได้แล้วครับ
ร้านน้องผมเองครับ
ที่แรก ใช่แล้ว ซื้อ iPhone ไหม
ไอโฟนซื้อ
มีเทปด้วยอ่ะ
เฮ้ยนะโมมานี่
เกิดอะไรขึ้น แสดงแล้วเหรอพี่
ดูอ่ะก็ถ่ายคลิปอ่ะ เนี่ยกล้องนะโมเนี่ยถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายเพื่อ
ของ challenge งบ20 บาท
คืองบ20 บาทกัน
ซื้ออะไรก็ได้ในงบ20 บาทเลย
เดี๋ยวนั่งก่อนนะใส่ถุงใส่
ชามะลิ
บาท ก็จ่ายตังค์กันนะเขาไม่เอา
จ่ายไปแล้ว
ไหนจ่ายเดี๋ยว
ที่น้ำโมให้ไง
ก็นี่ไงที่นโมเลย
ไม่
นี่
น้องน้ำโมมี20 บาทแบ่งกันคนละ20
นี่ 40 บาท
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว
จะนั่งก่อนเลยนั่งก่อน
เอาโทรศัพท์
อุ้ยถ่ายเหรอเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ยทุกคน ทุกคนขอโทษนะทุกคน นี่ทุกคนผมเลี้ยงสตีทด้วย
3 นาทีแล้วนะ
ไม่ยังมาเลย
<laughs>
คลิปเถื่อนนะครับอันนี้เป็นคลิปเถื่อนนะครับ มาเล่น Roblox กัน
เดี๋ยวก่อนผมต้องออกนะเพราะโทรศัพท์ผมเนี่ยทำ EP 2ไหมหรือว่าไง
ทำ EP 2ด้วย
โอเคต่อไปถ้า EP 2อันนี้ชื่อตอนอะไรดี ตอน
หาของในงบ20 บาท
แล้ว EP 2อ่ะ
EP 2เหมือนกัน แต่เขียน
อ๋อ
EP 1 EP 2
อ๋อ พี่บอกจะตัด
บ๊ายบายครับทุกคน
อันนี้เป็นนักตัดต่อด้วยนะครับบอกเขาบอกจะตัดต่อให้ผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใน EP 2